ทองได้นะครับ
จะไปหาคุณลุงก่อนหรือว่ายังไงคะ
ของได้ค่ะ มีมีของมาฝากแล้วก็มารับของจากสั่ง
ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ทีพีไว้
ผม
อ๋อได้ค่ะ
ครับ FC จากฝรั่งเศสเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
Merry Christmas ใช่ของส้มเปรี้ยวอะค่ะเอ่อส้มน้ำอะไรชื่ออะไรอะนมเปรี้ยวค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ นมเปรี้ยวแม่นมเปรี้ยว
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะป้าไทยบ้าน
แม่นมเปรี้ยวไป
จ้าขอบคุณค่ะ
แล้วก็รู้จักทุกเกือบทุกคน
ถ่ายได้ไหมคะ
ถ่ายได้ค่ะถ่ายได้
แกรู้จักทุกคนแต่แกไม่คอมเมนต์นะคะ
ไม่ไม่ค่อยเป็น FC พลังเงียบ เงียบเงียบดูอย่างเดียว
ดูอย่างเดียวนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูให้
มีของมาฝากแม้กระทั่งนิกกี้อ่ะ
กดไลค์ก็ เออเหรอคะอู้ดีใจแทนนิกกี้จังเลย
เป็นเป็น FC นิกกี้
เอ้ยขอบคุณค่ะ
เด้อค่ะ เพราะว่าบางทีก็นอนอาบแดด
บางทีก็เล่นน้ำอยู่นะคะ
เห็นอยู่เมื่อกี้ พี่เสือเพิ่งจะพูดว่าอะไรสักอย่างนิกกี้สนใจนิกกี้หน่อยนิกกี้อยู่ที่พื้น
เขาเล่นน้ำแต่เช้าเลยวันนี้นะคะ
ไม่อยากมาอยู่แบบนี้มั่งจังเลย
ลูกสาวลูกชายสวยจัง ลูกสาวสวยจังเลยลูก
ค่ะ
อุ้ยสวยจัง
รอจังเลย
สวยมากเลย
สวย
อืมสวยสวยเห็นคนสวยถือให้หน่อยดิ
สวัสดีค่ะ
ถือให้ยายหน่อยดิจะก่อนคนสวยอุ้ยสวยมากเลย
ครับสวัสดีครับ โอ้ยไปกอดเขาอีกแล้ว
โอ้ยไม่ได้หรอกเห็นคนสวยไม่ได้ยาย
เห็นคนสวยไม่ได้เลย
เขาโชว์เขาถามทุกครั้งแม่ดูอะไรอ่ะ
สมอนอิจฉาเกิดมา
ดูมาเป็นปีแล้ว
โอ
อ๋อ
พูดไทยได้ไหมครับ
้ดูสปีกไทยได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเป็นผู้ชาย
โอเคไหมลูก
เออเฟิร์นเข้าใจอยู่
แม่ดูอะไรมาเป็นปีแล้วเหรอ
เข้าใจอยู่
โชคดีมากเลยอะท่านลุงพลอยู่
ครับ
ป้าก็อยู่
ก่อนจะมายกมือไหว้แล้ว ขอให้เจอลุงพลเพราะมาไกลไกลมาก แล้วตั้งใจมาที่นี่ปกเป็นครั้งแรกที่มาอีสานไปอยู่กรุงเทพค่ะ
ใช่ ค่ะ โอ้
ทุกครั้งพาลูกมาก็จะไปทะเลเนาะแล้วครั้งนี้ขอขอครั้งหนึ่งนิดนึงมาอีสาน
อือหือ ถ้าได้เจอใช่ไหมคะ
อยากมาไหว้องค์ปู่
มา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 ตั้งแต่วันไหนครับ
มาตั้งแต่มาได้สี่วันแล้วอะมาที่สี่แล้วก็พักกรุงเทพสองวันพักเหนื่อย เพราะว่าเวลาที่นี่เร็วกว่าหกชั่วโมง
อยู่จากประเทศไหน
ฝรั่งเศส
โอ้
คุณลูก
เหมือนรู้จักไกล
เข้าไปอีก โอเค
เหมือนรู้จัก
เหมือนกันรู้จักเลย
เขา
ไกล
นะ
รู้จักเราเราไม่รู้จัก
ตาม Google มาเนาะเขาก็ถามเนี่ยพาไปในป่าเหรอบอกว่าเขาอยู่ในที่ที่กำลังพัฒนา
เออ
เพราะว่าเด็กจะชินกับทะเล กับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พอมาอย่างนี้เขาก็เลยงง
นี่แหละ ลูกครึ่งอะน่ารักทุกคน
ป้าดา
เอาสวัสดีคะ
รู้จักทุก่คน แม่บุญถินน่าจะใช่ใช่
อุ้ย ถูกใจ FC รู้จักด้วย
แม่บุญ ทุกคน
สาวเจ้ย
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนที่เป็นสายลุงพลรู้จักทุกคน
ค่ะ
รู้จักผมไหมครับ
รู้จักค่ะ
ชื่ออะไร
เดี๋ยว
อ่านไม่รู้
อะ
ออ่าง
ออ่างค่ะออ่างศูนย์หนึ่ง
ลูกอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง
น้องน่ารักเหมือนตุ๊กตาเหมือนดาราเลยเนาะ
อ่ะ
เหมือนค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนคุณแม่
เขา เขาจะคมกว่า เพราะเขาเป็นลูกฝรั่ง
คมคมกว่า
คมกว่าแต่ว่าหน้าปากยิ้มเหมือนแม่เลย
บอกว่าเดี๋ยวจะมานี่นะ ที่นี่เขาเป็นเหมือนหมู่บ้านยูทูบเบอร์ ถ้าใครไม่อยากให้ถ่าย ให้นั่งในรถรีบแต่งหน้า
น่ารักดี
เขาเห็นทั่วโลกนะลูก
ลูกชายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เขาเห็นทั่วโลก
สิบสามค่ะ
สิบสามแล้วลูกสาวล่ะ
สิบห้า
สิบห้า
ไม่เขิน
เกิน
เขาน่ารัก
เขินถ้าเขาแต่งหน้าแสดงว่าเขาไม่เขิน
ค่ะ
นะคะ
เอานั่งบน
นั่งศาลาเลยค่ะ
นั่งบนศาลาเลยค่ะ
นั่งคุยกับ
นั่งคุยกับคุณพ่อก็ได้ค่ะ
ค่ะ นี่คุณปู่นะคะค่ะ
เดี๋ยวปู่เกรง
เอาศาลานี้ดีกว่าค่ะ
พูดกัน อาจารย์
เอาศาลาไหนก็ได้ค่ะ
เชิญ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 
ก็
มีของมาฝากด้วยนะคะมีของมาฝาก
วันนี้ถือว่าดีนะลมหนาวนะ
คะ
ไม่ร้อนลมหนาวค่ะ
ร้อนค่ะ เพราะว่าที่บ้านตอนเนี้ยติดลบสองเป็นน้ำแข็ง
โอ้โห
แสดงว่าที่ดีใจ
ตาสวยจัง
ที่นี่มันลม
อันนี้เขาจะมีหนีร้อนไปพึ่งเย็นอันนี้หนีหนาวมาพึ่งร้อน
ชอบ อ๋อ
ค่ะค่ะ
มาลูกมาเร็วเข้ามา
ขึ้นไปนั่งลูก ขึ้นไปนั่งลูก ขึ้นไปนั่ง sit down
มาพูดภาษาฝรั่งหน่อยสิ
แล้วสิปานิกกี้
sit down
ดาว
บอกว่าเป็น
เขาถามนิกกี้อยู่ไหน
โอ้พูดภาษาฝรั่งเป็นด้วย
ว่าได้สำเนียง sit down please
อ๋อมันเป็นภาษาอังกฤษ
พูดอ่านหนังสือไทยก็ไม่ออก
อ่าอย่างเงี้ยไม่ได้ เอาไม่ออกค่ะ
ฝรั่งเศสเอ่อนั่งลงนี่พูดว่ายังไงคะ
อาซิวอาเซเยว
อาซิว
อาเซียวุ
อาซิวโอเค
อะไรวะเราอะ
ถ้าเราก็ sit down please กรุณานั่งเลย
ปู่ยังไม่อยู่หรอ
อยู่ค่ะ อยู่ทั้งหมดเลยค่ะ
อ่า
นั่งก่อนก็ได้นะคะ นั่งธิดาเศรษฐีนะคะ นี่ได้ต้อนรับแล้วนะคะ
ก็ดีใจกับพี่โบด้วยนะคะวันนี้ FC
นี่นะคะ นี่นะคะ
ขึ้นเลยครับ
จากฝรั่งเศสนะคะโอ้มีโอกาส
นั่งได้ค่ะ
มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ
นั่งได้เลยนะคะ
ที่อยากมาเจอองค์
นิกกี้ก็จะ
นี่นะคะได้
วิ่งวิ่งรอบๆแถวนี้แหละค่ะ
เป็น FC ฟังเงียบนะคะ วันนี้เธอได้
สงสัยจะอยู่ด้านด้าน
มาจากศาลา
ดีใจจัง
หน้า
เศรษฐี
เลยอ่ะบอก
นะคะ
ดีใจไหม
ตรงนะ เรามาเราเจอดาราแต่อ๋อ
อ่าฮะ
หล่อ
อ่าอันนี้มาเจอ
อ๋อสวย
อันนี้มาเจอ
แต่ว่าเรามานี่เรามีความรู้สึกว่า
เจอเราไม่ได้
ยิ่งกว่าเจอดาราอีกอ่ะไม่รู้
ครับ
มีความสุข
อ่ะปลื้มอ่ะพอเมื่อกี้ก็จะผ่านไปแล้ว พอเห็นองค์ปู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่แบบ
เออ
หลายคนน้ำตาไหลครับมาเห็นปุ๊บร้องไห้กันเกือบทุกคน
ดีใจมาก ใจสั่นใจสั่นคือว่า
อืม
เนี่ยเราดูมาจะสามปีแล้วเนาะตั้งแต่แรกเลยอะ
อืม
ครับ
แล้วเราตามทุกวันอยู่เนี้ยตูอยู่แต่มือถือแล้วเราวันหนึ่งเรามีโอกาสได้มาเห็นของจริงมันปลื้มอะ
ค่ะ
เสียดายเพราะว่าตอนเราจองตั๋วเครื่องบิน เราไม่รู้ว่าจะฉลองวันไหน
เออ
เราจองไปแล้วขาไปกลับ เราจองกลับวันที่ยี่สิบเก้าถ้าเรารู้ว่ามีฉลององค์ปู่
จะได้จะได้มากเลย
เก้า
พูดแล้วขนลุกเลย
มีบุญแล้วค่ะ คนลุก
ใช่เพราะว่าเราจองตั๋วเดือนกันยา
อ๋องานเขาเพิ่งกำหนดงานเราเพิ่งกำหนดทีหลัง
แล้วเราเพิ่งมารู้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแม่ออฟสวัสดีค่ะแม่ออฟ
เสียดาย
ยายเห็นเดินลงจากมาจากต่างประเทศแน่ๆเลยยายสมอนทักก่อนเลย
ก็ถามหานิกกี้อีกแล้วอะเพราะเมื่อ
นิก
กี้
วานเมื่อ
กี้
คงจะอยู่กับพ่อ
วานเพิ่งดูนิกกี้
คงจะอยู่กับพ่อจิมน่ะ
เขาพ่อจิมเขาไม่สบาย พ่อจิมมี่
เนาะ
จิมมี่เขาคงไม่ออกมา
นู่นมองไปหนุน เพราะว่าลุงจิมแกไม่สบายแกไม่ออกจากบ้าน
เพิ่นมาเอง
อ้าวเห็น
จิมมี่สุนัขแสนรู้รู้จริง
เขาถามดูนิกกี้เขาถามดูอะไรบอกหมาตัวเนี้ยหล่อเนาะ
อ่า
เนี่ยเขาเขาเห็นบ้านเราหมาไทยเยอะเนาะตามข้างถนนเนาะเขาเสียใจเขาบอกเขาเสียใจทำไมหมาไทยแบบผอมอะไรเงี้ย
อืม
เพราะเราเราเลี้ยงหมาด้วยนะคะ
อ๋อ คือคือหมาถ้าเป็นหมาชาวบ้าน
ถ้าเป็นหมาต่างประเทศ
เขา
หมาทุกตัวจะไม่มีมีเจ้าของ จะไม่มีมาเดินแบบเดินแบบนี้ค่ะ
ๆเนี่ยเห็นไหมเยอะๆอยู่เนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้
มาจากไหนไม่รู้ที่นี่
ที่นี่มีแต่นิกกี้ตัวเดียวใช่ไหมมาเริ่มต้นนอกนั้นมาจากไหนก็ไม่รู้
กินอิ่มเลยนี่แน่เขามาอยู่นี่กินอิ่มเลยทิพตัวเลยนะคะ
อิ่ม
อิ่มทุกตัวแถมมาคลอดลูกให้ด้วย
เขาถามว่ามีคนมาเยี่ยมเยอะไหมที่นี่
เยอะค่ะมาทุกวันนะคะ
ก็มีมาทุกวันบอกเลยเขา
เมื่อวานเยอะมาก
ดู ทูริชูฮะเราจะได้ปอกตาแบบอีซี่เขาดูทุกวันดูทุกวันดูถึง
เมื่อวานเยอะมากนะคะ เมื่อวานเยอะต่างประเทศมาเยอะมากเลยเมื่อวาน
ดีใจนะ เคยคอมเมนต์มาบ้างไหมอ่ะ
น้อยค่ะ ส่วนมากจะแค่คอมเมนต์ว่า
อืม คอมเมนต์คอมเมนต์หาพวกเราบ้างนะเราก็จะดีใจนะครับเวลาคนคอมเมนต์มา
คอมเมนต์ค่ะแต่เฟิร์นชื่อใช้ชื่อเป็นภาษาเขียนเป็นภาษาอังกฤษ แต่ตอนนี้เพิ่งจะใส่รูปไปแล้วเดี๋ยวคงเห็นหน้าคงจำได้
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจิตเจริญค่ะ เมฆ
จิต
จิต
ศิลป์
เจริญ
เจริญเม็ก
ค่ะ
อ๋อ
เออครับ
ซิน
คุณจิตเจริญ
จะได้จำ
อดิศรพักหลังเราคอมเมนต์บ่อย
ขอบคุณค่ะอ๋อหนูคุ้นค่ะ
นะคะ
จิตเจริญ
ค่ะ ขอบพระคุณ
พักหลัง
เข้า
มาก
เราคอมเมนต์อดิศรบ่อย
ช่องยายมั่งเด้อ
ตั้งแต่
ขอบคุณมากมากค่ะ
ตั้งแต่น้องนุกกี้ตื่นมาตอนตีห้าแสนวิว ตั้งแต่นั้นมา
เออแสนวิว
เห็นไหมจำได้หมดทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ
น้องนุกกี้เขาน่ารัก
น้องนิกกี้เขาสวยน่ารัก
ครับ
อืมก็ชมใจเลย
เนี่ยเนี่ยสวยด้วยก็น่ารักด้วยนะพูดเพราะด้วย
เพราะว่านี่แหละน่ารักที่สุดครับ
ช่วยกันทำมา
นะคะ
เออ
หากิน
สวัสดี
ช่วยกัน
จริง
ค่ะแม่พี่อ๊อฟสบายดีนะคะ
ช่วยกัน
ๆ สบายดีค่ะ อ๋ออืมทำได้ทุกคนนะคะ
อ๋อ
ทำได้ทุกคน
ลุงยุ่งอะเนาะ
รู้จัก
ลุงจะยุ่งทั้งวันละครับลุงจะยุ่งทั้งวัน
นี่ไงลุงยืนอยู่นี่ค่ะ
แล้วป้าแตนป้าแตนไปไหนอะ
แต่ไปไปได้ป้าแตนก็อยู่ตรงโน้นละครับ
ไปไม่ก็จะให้ไปทำไมแกยืนอยู่ตรงนี้
แผนไปจัดสวนอยู่ว่าจะปลูก
ไป
นี่ไงลุงยืนอยู่นี่
ต้นไม้นั่นไงยืนอยู่นั่นไง
เนี่ย
นั่นไง
อืม น่าจะไปปลูกดีใจจังเลยอ่ะ
แล้วป้าแตนก็อยู่ตรงโน้นไง
เหรอ
ค่ะ
ก็เดินไปทีเดียว
เราสั่งสั่งยา
ก็
เลย
คนปลูกต้นไม้ก็
มาให้ก่อน
อ่า
อยู่ตรงโน้นให้ทุกคน
อืม
เดี๋ยว
ไปโน้น
เดี๋ยวไปขอพรองค์ปู่ปาริจิตด้วยกันนะคะ
ไปขอพรก่อนไปไหว้ก่อนไหว้เสร็จแล้วค่อย
ไปไหว้ก่อนดีไหม
จะไปไหว้
ไปหาคุณลุง
ช่วงระหว่างที่ไป
จ้ะ
นะคะ
รอลุง
นี่ไงลุงยืนอยู่นะคะ
จะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหว้ก่อนก็ได้ค่ะ
หรือเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไหว้ขากลับนะ
ไหว้ก่อนดีกว่าค่ะ ไหว้แล้วค่อยไปหาคุณลุง
สาวน่ารักมากเลย หัดพูดไทยบ้างนะลูก หัดพูดไทยบ้าง
พูดพูดเขาเรียนทาง
speak.